ทุ่งดอกกระดาษตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ
ใน
ที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งที่ที่หลายๆ
ค่ะ
คนเดินทางมาชมความสวยงามของทุ่งดอกกระดาษมีวิวทิวทัศน์ท่ามกลางภูเขาที่เขียวขจีและมีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดก็คือการได้ยืนชมวิวตามผาต่างๆ
มี ไฮ
ที่ตั้งเรียงรายกันค่ะมีแนวผาถึง
ค่ะ
7 จุดสำคัญได้แก่ ผาพบรัก ผาบอกรัก ผาคู่รัก ผาสลัดรัก ผาไททานิก ผารักยืนยง และผาฮิปโปหินค่ะซึ่งแต่ละจุดก็มีความสวยงามและมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขากว้างได้สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
ค่ะ ก็
ไม่เพียงเท่านี้ยังมีทุ่งดอกกระดาษหลากหลายสีสันกระจายเต็มลานใบเมเปิลเปลี่ยนสีที่ต้องบอกเลยว่าหาดูได้ค่อนข้างยากในเมืองไทยค่ะ
ค่ะ มี
และยังมีดอกนางพญาเสือโคร่งที่ออกดอกเป็นสีชมพูบานเต็มริมผาในช่วงกลางเดือนมกราคมอีกด้วยโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า
และ ที่ ค่ะ
ถือเป็นจุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่สวยอีกจุดหนึ่งด้วยค่ะสำหรับทุ่งดอกกระดาษนั้นมี2แปลงแปลงแรกนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าติดกับลานจอดรถและอีกแปลงนั้นอยู่บริเวณหน้าผาหินที่ต้องเดินลงไปด้านล่างบอกเลยค่ะว่าสถานที่จริงนั้นสวยมากๆ
แปลง และ บอก
ในบริเวณโครงการก็จะมีร้านค้าร้านอาหารรวมถึงร้านกาแฟสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวระหว่างที่เข้าไปเที่ยวชมความงามของดอกไม้ในทุ่งดอกกระดาษทางโครงการก็ได้จัดพื้นที่เป็นบันไดเดินลงไปข้างล่างให้นักท่องเที่ยวได้ชมดอกกระดาษแบบแนบชิดผาได้อย่างใกล้ชิดซึ่งในแต่ละผาให้มุมในการถ่ายรูปที่แตกต่างกันออกไปค่ะบอกเลยว่าดูสวยงามและลงตัวสุดๆค่ะ
ใน ไว้ และ เพื่อ ซึ่ง บอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ